โอ้โหนี่มันซูแมนโดดเที่ยวแตกเลยนะโคตรแรงเลย สวัสดีครับผมคนป่านะครับซูแมนในคลิปนี้เนี่ยเป็นซูแมนใน rank หนึ่งร้อยยี่สิบดาวเลยนะ ผมเลยลองเอามาเล่นตามบ้างนะครับ บอกเลยว่าแรงมากนะครับ ไม่เชื่อถามมุราดในเกมนี้ดูก็ได้ครับ <laughs> ในเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมใน rank สี่สิบดาวนะครับ เราชนเลยกับมุราดด้วยอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันเริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆ แล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ โอเคมาเกมเลยครับ ในส่วนของพลังแฝงที่ใช้ในเกมนี้เนี่ยก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ และก็ในส่วนของรูนะครับเราก็ใช้เป็นรูเจาะร้อยนะในแรงๆเลยนะครับ
I protect the innocent.
เดี๋ยวตอนนี้ผมวนรอดูตรงกลางก่อนนะครับเผื่อเทนฟิกไข่ให้ได้นะ ถ้าฟิกไข่ได้ก็ first blood อะ <laughs> รอเลยครับตรงนี้ โอ้มีจังหวะครับไข่ก็ได้ เอา แล้วทีนี้ <laughs> ฟิกไข่เฉย
I fight for truth and justice.
โอ้มูลานี่พอกด skill ใส่ผมนี่ผมเครื่องตกเลยนะ อันตรายนะครับอย่างนี้ เฮ้ยมูลาเครื่องเขิม ขอสวนแล้วกันครับอย่างนี้ อืมโอ้โหหลบได้ด้วย เอาเรื่องเกินเกือบแตกครับตรงนี้ เอ๊ะตรงนี้มุมดีอยู่นะครับ โอ้โหมูหลาดมาครับโอ้โหไทเซอร์วางงี้ครับคนเข้าไปครับเรียบร้อย เกมนี้เนี่ยผมกดมาสามคนนะครับ ก็มีคนอยากดูการเดินเกมอย่างใกล้ชิดนะครับ <laughs> ก็เลยจัดให้ครับ แต่นี่มูหลาดนี่เหมือนไม่พอใจเนี่ย <laughs> โดนลุมอะไรเงี้ย เอาไปครับเรื่องเสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวลุยกันต่อนะ กลับ เข้าเลนก่อนนะครับโอ้แล้วตรงกลางมีบวกครับ
Deeds make the man.
เคนี้ไอคลิกซีครึ่งหลอดเลยเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่สี่นะครับ เดี๋ยวหาเรื่องก่อน ตรงนี้เราเคลียร์คลิปเสร็จแล้วนะ ครับ
Do what's right.
อ่าถ้าเอาตามหลักเนี่ยเราต้องไปมังกรนะ เพราะว่าเราได้เดินก่อนนะครับจำนวนคนเราเยอะกว่านะแต่ว่าลิงเล่นล่างนะครับ อ่าเล่นล่างก็ได้ครับ ไม่มีจังหวะแฮะ แต่นี่เทกับสตาร์เข้าไปด่าครับโอ้จะคิกฟรีด้วยเต็มเติมเลย
I will protect the innocent.
ไปครับตัวนี้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับบาทเดียวแตกเลยไปไล่เขา <laughs> และนี่ลิงเบลดานะครับแต่ว่าเราเล่นข้างบนดีกว่าข้างบนมีแค่สามคนเองนะครับซีซีมีด้วยพอคิกฟรีตายแล้ว มาครับเทนเปิดแล้วครับโอ้โหแล้วนี่ครับผมผักนี้อติเทน
No more holding back.
<laughs> ชนกันรัวๆตรงนี้ โอ้ไม่โดนดอกสุดท้ายโอ้โหเรียบร้อย ตอนนี้เรามี เอ็กซ์ คิว นะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมรอจังหวะก่อนเผื่อได้สักตัวหนึ่ง <laughs> เลือดน้อยทุกคนเลยนะครับ มาครับเทนเปิดแล้วครับ โอ้โหเทนไปถ่ายคลิกฟรีครับ ได้อยู่นะ ขอเล่นนิดนึงครับ ทีมเขาน่าจะวานนะผมไปดูกันฮายาตะกี้เลือดน้อยมากเลย โอ้เจอเฮ เลนครับไม่เอา
No one is above the law.
และนี่เจอฮายาแล้วครับ
Shake it off.
โดนเข้าไปครับตรงนี้โอ้โหเรียบร้อย
My turn.
โอเคครับก็เดี๋ยวหาที่วาร์ปกลับบ้านเลย เอามาครับรีเล่ก่อนครับ กลับเข้าเลนกัน
I fight for truth and justice.
แต่นี่มูลาบอกว่าโคตรแย่นะครับ และนี่ดูการเคลียร์คีฟครับโอ้โหแล้วเคลียร์ไวเวอร์
Do what's right.
ตอนนี้นี่เราวิ่งเติมเดียวเลยนะครับ เพราะว่าคนที่ผมกดมาด้วยเนี่ยก็เป็นน้องๆนะครับเล่นกันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ <laughs> ต้องช่วยเลนเยอะนิดนึง โอ้นี่เขาเอามังกรครับ โอ้รัดได้ด้วยครับ <laughs> ตามเห็นที่แรงมากนะ ตอนนี้อีกห้าวิครับมีอันตีครับก็ปนๆพอ สตาร์มีตีออกบินหน่อยแล้วไปสตาร์ลุย เออชนครับ ชนอีกรอบครับ
An enemy has been defeated.
อีกรอบแล้วกันโอ้โหไม่แตก
An enemy has been defeated.
โอ้ยชนแทบตายไม่ได้คิว
An ally has been defeated.
ตอนนี้ก็ได้โบเคนแล้วนะครับโอ้โหช็อตนี้ครับลิงสวยเลย โอ้แล้วนี่มูลายครับไปเอาป้อมล่างอย่างนี้เราต้องเอาป้อมบนให้ได้นะ มาครับดูความแรงครับตรงนี้โอ้โหโดนไปครับเรียบร้อยครับ <laughs> แรงจัดเลย
Tower has been destroyed.
อ่ะตรงนี้เดี๋ยวว้าไปอีกรอบครับ ตรงนี้เนี่ยก็ว่างๆกันอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากเลยครับแล้วก็ตอนนี้อีกนิดเดียวครับจะหนึ่งแสน sub แล้วฝากกดติดตามคุณหน่อยแล้วกันนะครับ
Heating up.
โอ้ทุเรนครับ น่าจะเอา buff แดงอยู่
An enemy has been defeated.
Do what's right.
ไปขอลองหน่อยครับตัวเข้าไปครับทนมานี่ครับโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยนี่แรงเกิน
Bloodbath!
They never learn.
นี่ของผมก็ไม่มีอะไรมากนะมีแค่โบเคนเองนะครับแรงจัดเลย และนี่ตรงกลางครับ โอ้ลิงสามหนึ่งตึงเกิน แบบนี้ต้องเติมแล้วครับ
An enemy has been defeated.
โดดเข้าไปครับตรงนี้เรียบร้อย
An ally has been defeated.
โอ้โห แรงจัดเลยครับตอนนี้
Settle this peacefully.
Dominating! Your team has destroyed a tower.
โอ้แล้วเจอมูหลาดครับโอ้โหมูหลาดนี่พอผมโดน skill เขาเนี่ยเครื่องตกอย่างเดียวเลยนะเพราะงั้นผมเลยต้องรีบขึ้นโอดินนะครับ แล้วก็ฮายานี่เดี๋ยวพอเขามีเฮลการ์ดเนี่ยแล้วก็จะเล่นยากขึ้นนะ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับก็เล่นง่ายหน่อย เล่นบนโลกนะครับเอาคลิปก่อน ใช้เวลาแป๊บเดียวนะในการเคลียร์นะครับไวมากเลย
No one is above the law.
ตอนนี้เนี่ยรูปเกมดีมากเลยนะครับเงินนำอยู่ สี่พัน เลยนะ กลับเข้าตรงกลางก่อนนะครับเจอมูหลานะ ลิงนี้ดัก แล้วนะครับ
Deeds make the man.
เฮ้ยมูหลา flicker โอ้โหเสียดาย <laughs> มาครับตอนนี้ได้โอดินแล้วครับ
Slayer has been defeated.
No more holding back.
โอดินนี่ซุปขายไม่ได้เลยนะ จะเป็นมากเลยนะ เฮ้ยมูหลาดมาครับตรงนี้ ขอลองเลยครับเผื่อ solo queue ได้
An enemy has been defeated.
ไปครับกดตีครับโอ้โหมูหลาด ทำผมครึ่งตรงเลย ดูกันต่อวันนี้โอ้โห
An ally has been defeated.
เอาแล้วเทนได้โอ้โหเรียบร้อยผม
An enemy has been defeated.
ยัง solo queue ไม่ได้แฮะ
Do what's right.
แบบนี้ต้องรีบขึ้นดาบแดงแล้วครับ เอา damage ให้สุดเลย <laughs> ยังมีอีกชุดนึงครับ
I fight for truth and justice.
โอเคครับ เรียบร้อย ก็เดี๋ยว warp เลย ตอนนี้ในร่างสูงนะเรียกได้ว่าซูมมาสายทางล้วนเนี่ยไม่เจอเลยนะครับจะเจอสาย damage แบบนี้เลยนะ <laughs> โกงดีนะครับ late game มาเนี่ยโคตรเก่งเลย เอาจริงก็เก่งแต่ต้นเกมนะ
An ally has been defeated.
แต่ว่าบางหน่อยนะครับ
I will protect the innocent.
แต่นี่บวกกันอย่างลึกเลยนะ ครับเพื่อเราตายหนึ่งคนด้วยนะ
Your team has destroyed a tower.
เ ดี๋ยวเคลียร์กลางก่อนนะครับ มุหลานี่หูผม โผล่ให้
An enemy has been defeated.
โดดสับครับอู้มูหลาดหลบได้ ตามต่อครับอติยังมีครับ เฮ้ยแล้วทิ้งเงา ตรงนี้
No one is above the law.
มาครับเรียบร้อย
Legendary!
They never learn.
แต่นี่อันติเรายังเหลือนะโอ้โหจากคิกซี่ครับขอสวนเลยแล้วกัน โอ้โหเรียบร้อยครับยังเทกันได้ครับ
Double kill!
และนี่ครับมูลาดบอกว่าได้รำคาญจัดเลย
Your team has destroyed a tower.
เอาจริงนี่ผมจ้องจะเล่นมูลา
An ally has been defeated.
ดอยู่นะเนี่ย อยาก solo queue ให้ได้นะ
An enemy has been defeated!
ครับแต่ยังทำไม่ได้สักที
Your team has destroyed a tower.
มาครับกันแล้วครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมฟาร์มหาดาบแดงก่อน เดี๋ยวพอได้ดาบแดงปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราไปสร้างกันอีกรอบหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราฟาร์มก่อน
Do what's right.
ยังมีอีก wave หนึ่งนะครับ มาครับตอนนี้ดาบแดงมาแล้วครับเดี๋ยวหาเรื่องไฟเลยตรงไหนมีไฟแล้วเข้าไปเติมเลยนะครับ และก็ชิ้นต่อไปของเราเนี่ยก็จริงๆผมอยากได้เคียวนะแต่ว่าเขาเซตมาเป็นมูลานะครับก็เดี๋ยวเราใช้มูลาตามเขาแล้วกันเอาจริงเกมนี้มูลาก็ไม่ค่อยได้อะไรหรอก <laughs> นะครับแต่ว่าใช้ตามเขาแล้วกันก็อยากรู้ด้วยเหมือนกันว่าถ้าหากเราใช้
The innocent.
กับตรงบางเนี่ย เราจะลงชุดเดียวตากไหมนะครับก็ใช้ให้มันชินแล้วกัน แล้วก็ตอนนี้มูลาครับดันบนครับเดี๋ยวเราวิ่งหาเขาเลย
Shake it off.
ต่อเลยครับโอ้โหไม่เจอ
An ally has been defeated.
เอามูลากลับไปแล้วกลับไวจัง
For truth and justice.
An ally has been defeated.
โอ้โหแล้วตรงกลางครับเลือดน้อยทุกคนเลย ทนไม่ไหวแล้วครับคันมือ ป่าครับโดดมาตรงนี้ครับโอ้โหคันนี้นึงครับเรียบร้อยครับโอ้โหตายไปสอง
An enemy. Double kill.
ตอนนี้เริ่มพึกเขิมแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยครับไปเห็นเลยไม่ได้ครับตอนนี้ก็เหลือมูลาครับ
Settle this peacefully.
นี่ก็ฮึกเหิมต่อครับโอ้จำลาตรงนี้ครับเรียบร้อยครับ
Quad kill.
โอ้เถื่อนเกินแรงจัดเลยครับ ตอนนี้
Team has destroyed a
มูลานี่โวยวายนะผมว่าบ้าไปแล้วนะ แต่นี่เหลือคิกซี่กันบ้างคนเดียวนะครับเอาจริงจบได้นะ เดี๋ยวบอกค่อยๆเล่นนะครับ โอ้เทนไข่ครับโอ้โหเรียบร้อยครับ
An enemy has been defeated.
เอาละครับตอนนี้ได้สองบาลาแล้วครับแล้ว ก็ตอนนี้มูลาเรามาแล้วครับ
Your team has destroyed a tower.
มาครับเกิดอะไรครับตอนนี้ก็นาทีที่สิบสองแล้วนะ
Do what's right.
เกมก็เอื่อยๆหน่อยนะครับ <laughs> เริ่มบุกกันยากแล้วตอนนี้ ทีมเขานี่ตั้งรับเดียวเลยนะหลังจากที่เสียสองบาแหลกนะครับ ตอนนี้เทนกับลิงครับก็เอามังกรอยู่นะค่อยๆเล่นนะครับ ผมรอ จังหวะก่อนตอนนี้
Deeds make the man.
<laughs> อ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวทำเว็บก่อนแล้วกันนะครับ
The innocent.
และนี่ผมอยากไปเคลียร์เลนล่างมากเลยเนี่ยแต่ว่าเพื่อนเอาตรงกลางนะครับเราก็เข้าไปเติมแล้วกัน เจอทูเลนตัวนี้ครับโอ้โหแล้วนี่ครับทูเลนครับโดนไปทีนึงเนี่ยเกือบครึ่งหลอดนะ <laughs> แรงมากเลยนะครับ อันนี้เทนนี่เหมือนจะไปไล่มูลานะครับ
I fight for truth and justice.
เอาละครับทีนี้มูลาเจอเทนปิดละ เอาเคลียร์กลางก่อน <laughs> แล้วหน้าที่เคลียร์ wave ครับ โหข้างบนครับเรียบร้อย
An enemy has been defeated.
อ่ะตอนนี้ก็ลุยกันต่อครับตอนนี้ ดาเกิดแล้วครับ
No one is above the law.
จะเอาป้อมบนหรือว่าจะเอาดาอันนี้แล้วแต่ทีมเราเลยครับผมคอยตามเนี่ย อันนี้นี่ผมก็รอให้สตาร์บินเปิดนะถ้าสตาร์บินเปิดเนี่ยอันนี้ได้ป้อมบนแล้วนะครับ แล้วก็ทำเลนก่อนรอให้สตาร์เปิดครับหรือไม่ก็เทนเปิด ก็ได้
Deeds make the man.
แต่เทนเปิดยากหน่อย เปิดเข้าไปเนี่ยอาจจะเจอล้างสวนนะครับเรียบร้อยอะไรเงี้ย ฮายานี่เขาออกเป็นฟอร์ตี้กับเคียวกาด้วยไอ้ฟอยเคปกับเคียวกาด้วยนะครับอันนี้นี่ถ้าหากผมเข้าสู่สิบห้านี่น่าจะเดินออกลำบากมากเลยนะ
Do what's right.
มาครับได้เคียวแล้วครับ อันนี้เนี่ยทีมเรานี่เงินนำหกพันเลยนะ <laughs> แต่ว่าบุกไม่ขึ้นเฉยเลย ต้องรอสตาร์บินนะครับสตาร์บินแล้วก็เทนรอรับโจ๊กเกอร์ตีป้อมแค่นั้นแหละจบละ
I fight for truth and justice.
หาจังหวะก่อนครับตรงนี้เผื่อได้จังหวะโดดเข้าไป ในนี้ก็ยื้อกันอย่างนี้สักพักนึงเลยนะครับก็เดี๋ยวผมขอตัดไปเลยแล้วกัน <laughs> ยื้อกันไม่ยอมบวกครับน่าจะรอเอาเอ่อกอสเยอร์
No one is above the law. Never give up. I will protect the innocent.
อ่ะก็ตัดมาตอนช่วงที่ก๊อตกำลังจะเกิดนะครับอีกสองวินะครับตอนนี้เกิดแล้ว
Prepare for the final battle.
โอ้แล้วนี่ครับลิงเข้าไปเปิดไฟครับ แต่ผมหาจังหวะเอามูลายก่อน <laughs> มาครับตรงนี้โอ้โหมูลายครับชนเข้าไปครับเรียบร้อยครับโอ้โหอย่างแรง
Defeated an enemy.
ในที่สุดก็ solo queue ได้ครับ <laughs> เคียวเกือบแตกนะโอ้โหนี่โจ๊กครับเดินดุมๆไม่ใช่
An ally has been defeated.
โอ้โห
Enemy double kill.
โอ้แล้วทุเรศครับ double kill ครับโอ้โหแล้วลิงข้างครับโอ้โหผมนี่เห็น
Enemy triple kill.
passive ของทุเรนรอบตัว
Do what's right.
Shut down.
เป็นผมผมไม่กล้าทุบเลย และนี่ครับทางซาต้าครับแก้ให้ได้ครับเยี่ยมเลย และนี่ตอนนี้ทีมเขาเหลือสามคนนะครับ ซาต้านี่เหมือนจะดักอยู่นะ
I fight for truth and justice.
อายาเลือดไม่ค่อยเต็มแฮะ
Our middle lane
โอ้คิซี่แย่ครับตรงนี้โหแต่ว่าโดน slow แล้วกัน <laughs> มาครับตรงนี้ลองสู้ดูครับ
Been defeated.
ได้เลยครับตรงนี้เอ้ยคายาทำไมเหมือนมีเคียวเลย
Tower has been destroyed.
โอ้โหเรียบร้อย ผม
You have been defeated.
<laughs> ไอ้ฮอตกี้นี่เหมือนกับว่าฮายานี่มีเคียวนะแต่ไม่มีนะครับ ที่ตีไม่เข้าเพราะว่าเฮเลนเนี่ยกด ulti เข้ามาพอดีนะครับมันก็จะมีการสร้างโล่ขึ้นมานิดหน่อยนะ ก็กลายเป็นว่าดูดซับ damage ผมหมดเลย <laughs> นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ อยากซื้อดาบแดงสองเล่มเหมือนกันนะ <laughs> มูราดอยู่ข้างบนนะครับ ถ้ากับว่าตรงนี้จะเป็นไฟสี่สี่ถ้าหากเขามาเติมกันหมดนะ ตรงนี้สูสีนะครับ แต่ว่า <laughs> เจ้าคนเดียวจะตีไหวไหมเนี่ย
Our Dragon Lane Tower is under attack.
อ่าแล้วก็ตอนนี้ผมซื้อก่อเกิดแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมเซตเคียวแล้วด้วยนะ
Destroyed.
ให้จำภาพนี้ไว้ดีๆนะครับ เดี๋ยวเราไปกันป้อมบนกัน โอ้เจอมูลายครับ โอ้โหชนเข้าไปครับเรียบร้อย โอ้แรงเกิน โอ้โห
Tower has been destroyed.
อะไรครับเนี่ย
Infinite Slayer is pushing.
นั่นนี่มูลาดโวยนะครับ มันก็แรงไป โอ้โคตรแรงเลย
Deeds make the man.
แล้วจะเทิร์นตรงนี้ครับโดยเข้าไปครับโอ้ยควักไม่โดน
Never give up.
แต่ว่าได้อยู่นะ
Enemy.
ใครก็เกิดครับอ้าวไม่เป็นดาบอ่ะ
Rise up.
โอ้เรียบร้อย
Always prevail.
อ่าช็อตนี้เนี่ยถ้าหากใครตามดูนะครับ จะเห็นได้ว่าผมมีการเซตซื้อเคียวไว้แล้วด้วยนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยผมดันไปกดซื้อล่วงหน้าครับ ไปกดซื้อดาบแดงไว้อีกเล่มหนึ่งล่วงหน้านะครับ เพราะงั้นเนี่ยพอกดซื้อล่วงหน้าปุ๊บเนี่ย มันก็เลยกลายว่ามันจะบังคับให้เราซื้อดาบแดงครับ แต่ว่าถ้าหากเราไม่กดซื้อดาบแดงล่วงหน้าเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นเคียวขึ้นมานะ แต่เอาจริงก็ตายอยู่ดีแหละเพราะว่าเคียวติด cooldown อยู่นะครับ อ่ะโอเคครับจบเกมไหมครับก็เซซูแมนเซตนี้ครับน่าจะเถื่อนเอาเรื่อง <laughs> นะครับ damage นี่แบบล้นทะลักมากนะโดดเข้าทีนี่คือแตกเลยนะครับแล้วก็ มันมีความไวอ่ะไวกว่าตัวแอดเลยตัวอีกนะครับมันโดดจากระยะไกลได้ครับแล้วก็เข้ามาชุดเดียวเนี่ยแตกเลย <laughs> นะครับแรงมากเลย เกมนี้ก็เป็นเกมใน rank คอนสิบสองดาวนะครับ อันนี้เรามา test ไอเทมกันนะ <laughs> เอาจริงนี่ผมแอบเสียดายเนี่ยผมอยากเห็นความแรงของดาบ แดงสองเล่มอยู่เหมือนกันนะ
How can I help?
<laughs> แต่ว่าเกมจบก่อนนะครับ ส่วนใครที่ดูไอเทมไม่ทันเนี่ยก็เดี๋ยวดูท้ายคลิปได้เลยนะครับ เกมนี้ก็ kill ไปสิบห้าตายสี่ assist สี่นะครับ Damage ทำได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าเยอะเอาเรื่องเลยนะครับ และก็ส่วนเซตไอเทมนะครับก็ดาบแดงไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับก็ใช้เป็นกอเกิดเอานะครับแล้วก็สับเขียวแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ สลับ เอ่อมูลากับโอมิเนี่ยก็เซตที่ผมเจอมาเนี่ยเขาใช้เป็นเอ่อมูลาเป็นหลักนะครับจะไม่ใช้โอมิอาร์มนะซึ่งโอมิอาร์มเนี่ยมันจะล้วงได้แต่ตัวบางๆนะครับแต่ว่าถ้าหากใช้มูลาเนี่ยก็จะล้วงตัวหนาได้ด้วยนะครับก็ถามว่า damage พอที่จะล้วงตัวบางไหมก็ต้องตอบเลยว่าพอนะครับขอแค่มีคนสะกิดให้นิดเดียวอ่ะ เลือดสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้เอาตายได้เลยนะก็ลองเล่นตามมาดูแล้วกันนะครับบอกเลยว่าเล่นง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยนะตอนแรกเนี่ยอาจจะเล่นแล้วตายเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าตอนหลังๆมาเนี่ย ถ้าหากเราจับจังหวะได้นะครับมันก็จะแค่กดสอง หนึ่งแตกแล้วแล้วก็วิ่งออกมา <laughs> ง่ายมากเลยนะครับลองเล่นดูแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!